โอเค dinner time โอ้โห ผมอยากจะบอกว่าเวลาคนเขาทำดีเนี่ยเราต้องพูดแล้วก็ต้อง motivate เขาให้ทำดียิ่งขึ้นอย่างเช่นภรรยาของผม นี่ครับผมอยากจะโชว์ให้ดูนะครับอาหารมื้อเย็นของเรานี่โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเมนูโปรดของผมนะครับคือหอยหลอดหรือว่า razor clam นะครับด้านนี้นี่ก็คือกัมบัส
กัมบน
กัม บอน มันต่างกันยังไงกับบัสกับบอนอ่ะ
ตัวเล็กกัมบน
อ๋อถ้างั้นผมชอบอันนี้ครับกัมบอน ครัวราศีมันไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เหมือนร้านอาหารที่ไปเห็นเลยเอาน้ำมาลวกกระทะโอ้โห
มันมีอยู่กระทะเดียวพ่อ ไม่ได้เจ๋งอะไรหรอกคือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่แค่กระทะเดียวอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค อยู่ดีก็ได้ลูกครึ่งสเปนมาทำอาหารสเปนทำอาหารอิตาเลียนให้กินดู โอ้ย นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมฝีมือเมียดีกว่าหอยหลอดก่อนเนี่ยนะครับ
ได้หอยหลอดไม่แน่ใจว่าขาดเค็มหรือเปล่านะคะลองดู
รสชาติเนี่ย
ตายไปเลยเหรอ
ผมยังอยู่ยัง รสชาตินี่บอกเลยว่าเยี่ยม
ลองอันนี้เลย
โอเคอันนี้คือสปาเกตตี้วงโกเล่สูตรมาร์กี้ราศีนะครับ
ใช่ ครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับวันอื่นเพราะว่า
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เรามีใส่พริกนิดๆให้มันแบบเผ็ดๆเหมือนอยู่ประเทศไทย
หน่อยๆเหรอ รสชาตินี้ดีมากแต่เส้นเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยลวกเกินไปนิดนึงที่ตรงนั้นแต่ไม่แย่แต่ไม่แย่ความกรึบหายไปแต่ความหนึบยังอยู่
นิดนึงจริงของจริง
ทุกคนผมอยากให้ดูนี่หมดครับหมดครับปูดปูดปูดอร่อยมากๆจริงและเราก็จะมาที่ไฮไลท์เมนูสุดท้ายโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับนี่ โอ้โห อยากจะบอกว่าถ้าเมียทำให้อย่างเงี้ยทุกวันท้องแตกไปเลย อ อือหือ
เดี๋ยวเราจะลองนะทุกคน
Looks good นะ
ใช้มือ อ๋อ ร้อนไปเว้ย
โอ้ย
Garlic chip
Garlic chip ก็ดีมาก นี่ผมก็ไม่เคยคิดนะผมจะได้กิน garlic chip จากคุณเนี่ย ใช่ สุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรให้ม้าเลย
ใช่ หมดทุกอย่าง
มาไม่ได้ชิมอะไรเลยเพราะว่า
เหลือแต่วัตถุดิบให้ม้าทำเอง
นี่
ครับ
เมียใครเมียมันทำให้กินกันเอง
ครับผมเมียใครเมียมันครับ ฮะ เบบี้ ว้าวไข่นี้ด้วยฮะเนี่ย
ถ่ายมาไม่ไหนนี่เหรอคะ
ได้
โอ้โห
เอามาไม่จะยิ้มละมาไม่ยิ้มแล้วค่ะถ่าย
โอ้โหเปลี่ยนมุมกล้องโอ้โห
โอ้แล้ว อร่อย
เด็กนี้น่าอร่อย
เปลี่ยนมาตัวเอง
เปลี่ยนมาถ่ายหน้าตัวเองเหรอคะ
โอเคนี่เห็นมีญ่ายังคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นมีญ่ายังคะ อันนี้เห็นมีญ่ายังคะ นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้ เห็นแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ